ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านครับเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันกับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนยกตัวอย่างเหรียญมาหนึ่งชนิดครับ ซึ่งเป็นชนิดละห้าสิบสตางค์ครับเป็น เหรียญที่น่าสะสมมากๆครับแล้วก็มีราคาซึ่ง เทียบกับราคาหน้าเหรียญนั้นก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับ เราก็ อยากจะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง ของเรานะครับ คือช่องแสงเทียนนำทางครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่เหรียญแรกนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบนะครับ เป็น อีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมา ค่อนข้างจะน้อยครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมครับ และยิ่งที่สำคัญครับเหรียญชนิดห้าสิบสตางค์นี้นะครับ เป็นเหรียญที่ เริ่มจะหายไปในระบบหมุนเวียนของ เรามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญเป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าสิบสตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปดมิลลิเมตร น้ำหนัก สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ตรงขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะมี เป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระเจดีย์นะครับ วัด พระมหาธาตุนะครับ วัดพระมหาธาตุครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองนะครับ ซึ่ง เป็นวัด ประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของ พวกเราทุกคนชาวไทยใครยังไม่เคยไปก็ อยากให้มีเวลาแนะนำไปเที่ยวกันครับ เนื่องจากว่าเป็นวัดที่มี ทิวทัศน์ค่อนข้างจะสวยงามครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ นั่นเองนะครับ สำหรับตรงกลางเหรียญด้านซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขห้าสิบไทยและเลขห้าสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับด้านล่างครับตรงใต้ฐานพระธาตุนะครับ จะมีตัวอักษรเขียนคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ใต้ฐานพระธาตุนะครับ สำหรับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ เก้าแสนห้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะแล้วก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้รับ ทราบข้อมูลกันนะครับ ซึ่งว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกขั้นต้นนะครับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ เหล่านี้นะครับ ได้เริ่มหายไปในระบบ หายไปจากระบบหมุนเวียนของ เรามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ซึ่งถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นี้นะครับ มี นั่นก็คืออาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ ขอบ ซ้อนนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญที่มีความผิดพลาดนะครับ จากการผลิตนะครับ นั่นก็เป็นเหรียญที่มีราคาค่อนข้างจะสูง กว่าราคาปัจจุบันแน่นอนนะครับกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการ ของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญ เป็นจำนวนมากนะครับ ดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่นะครับ เป็นอีกเหรียญนึงครับเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ สภาพของเหรียญก็ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพของเหรียญก็ยังสวยเช้งนะครับ เกือบๆจะเป็น ยู เอ็น ซี เลยทีเดียวครับ แต่ก็เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับจริง นั่นนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญครับ เป็นเหรียญอลูมิเนียมบอนนะครับ ราคาหน้าเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนัก สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เองนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ ห้าสิบสองล้านครับ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยอดผลิตที่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ เริ่มจะหายไปในระบบหมุนเวียนนะครับ หายจากระบบหมุนเวียนของประเทศไทยเรานะครับ ไปสักพักใหญ่ๆนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้ครับ กำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้ราคาค่อนข้างจะสูงครับหาค่อนข้างยากแต่ สังเกตแค่นิดเดียวครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินครับ ชนิดต่างๆครับ หรือว่าเหรียญที่มีการผิดพลาด จากการผลิตนะครับ นั่นราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆรับทราบรับชมกัน เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์รุ่นนี้ แต่สภาพก็ยัง ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ ราคาหน้าเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนัก สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้าก็จะเป็น รูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะครับ ส่วนขอบวงเหรียญ วงขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ตัวหนังสือ ส่วนเบื้องบนนะครับ ด้านบนก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนว่าประเทศไทยครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านแปดแสนสามพันเหรียญครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืน ไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านที่แสงเทียนแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ครับอาจจะเหลือไม่ครบแล้วก็ไม่มีหลักฐานเป็นที่ยืนยันแน่นอนนะครับว่าเหลือ เหลืออยู่ประมาณกี่เหรียญเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้ครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ซึ่งราคาก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรครับเนื่องจากว่ายอดผลิตออกมานั้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับ กำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าราคาเท่าไหร่เขาก็สู้นะครับขอแค่เป็น เหรียญที่มีลักษณะพิเศษหรือว่าเหรียญที่มีการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ยิ่งเหรียญที่นำมาเป็นตัวอย่างนี้ก็ยังมีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูสันขอบด้านขวานะครับ สันขอบด้านนี้ครับก็จะหนาครับส่วนอีกด้านหนึ่งครับก็จะบางครับ เหมือนกับว่าจะเป็นขอบซ้อนหรือว่าปั๊ม ปั๊มเบี้ยวนะครับ แต่ก็เป็นเบี้ยวนิดๆนะครับถือว่าปกติราคาก็ ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ